สวัสดีครับ ผมชื่อนายรพีภัทร เลาะหริ่ม รหัสนักศึกษา 67200409 นะครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 นะครับ รหัสวิชา 1126013 นะครับ Computer Aided Design นะครับ วันนี้ผมจะมาทำรูป Move Copy Rotate Scale Stretch Entity นะครับ แล้วก็มากดที่ Part นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Sketch นะครับ ไปที่ Front Plane นะครับ เริ่มด้วยคำสั่ง Line นะครับ มาที่จุด Origin นะครับ แล้วฝั่งขวาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ มันที่ให้ตรงกับจุดเดิมนะครับ กด ESC นะครับ แล้วก็มากำหนดขนาดนะครับ กดตรงนี้เป็น50นะครับ ต่อไปกด Ctrl ค้างไว้นะครับ กดเส้นนี้นะครับ แล้วกด Ctrl ค้างกดเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ครับ แล้วกดEQ นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ แล้วมาที่ Circle นะครับ มาที่จุด Origin นะครับ กด ESC นะครับ แล้วก็มากำหนดขนาดนะครับ ประมาณ 30 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเลยไป กด ESC นะครับ จะไปที่เครื่องมือนะครับ ชื่อว่า Move Entity นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นมาเป็น Entity Move มันจะเลือก อันนี้คือจะเลือกให้เรา move นะครับ ให้มาเลือกรูปนี้นะครับ นี่กดออกไปเลยนะครับ มันจะถามว่าเก็บหรือเปล่าครับ พารามิเตอร์คือกดไป from to นะครับ start เป็น start ที่ จุดนี้นะครับ พอกดพอคลิกซ้ายปุ๊บ มันจะเลื่อนไปที่จุดที่เราต้องการ move ไปนะครับ ผมไว้ตรงนี้นะครับ เราจะมาลอง ต่อไปเราจะไปใช้เครื่องมือนี้นะครับ Copy Entity นะครับ มันก็คล้ายๆกับอัน Move ที่แล้วนะครับ ผมก็เลือกชิ้นนี้นะครับ ถามว่าเก็บไหมหรือเปล่าครับ แล้วก็ติ๊ก อันนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น From to นะครับ แล้วก็สตาร์ทที่จุดนี้นะครับ ย้ายไปยังจุดนี้ก็ได้ครับ จุดนี้ก็ได้ครับ ก็จะได้อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปใช้ rotate นะครับ เครื่องมือ rotate นะครับ rotate นะครับ อันนี้ผมจะเลือกให้เราเลือกชิ้นงานที่เราจะหมุนนะครับ ก็ที่ชิ้นงานนี้นะครับ ก็ ให้เรากดเลือกทั้งหมดถึงชิ้นนี้นะครับ ก็จะให้เราบอกว่าจุดหมุนว่าของรูปเรานี่อยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ แล้วก็กำหนดองศานะครับกำหนด 45 องศานะครับ นี่นะครับ ก็ให้เราหมุนครับ เลือกองศาที่จะหมุนครับ นี่ครับ เราจะให้เลือกจุดหมุนนะครับ ผมจะเลือกจุดหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ให้เรากำหนดองศาในการหมุนนะครับ ผมจะเลือกเป็น 45 นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อยากให้เหมือนเดิมก็ใส่0ครับ ต่อไปเราจะใช้เครื่องมือ Move Scale Entity นะครับ นี่คือเครื่องมือ Scale Entity นะครับจะทำชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ นี่คือเลือก Scale นะครับ แล้วเลือกจุด ต้องการที่มันอยู่ที่เดิมนะครับ นี่ผมเลือกเป็น 2 เท่านะครับ จาก ขนาดเดิมนะครับ แล้วก็ copy นะครับ นี่แล้วก็ เป็น 1ครับ นี่มันก็ขยายไปเป็น 2 เท่านะครับ นี่คือในส่วนของ Scale Entity นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมจะใช้เครื่องมือ Stretch Entity นะครับ Stretch Entity คือย่อหรือขยายเส้นนั้นนะครับ จะเลือกเป็น เส้นนี้ เส้นนี้นะครับ ผมใช้เป็นของ Form 2 นะครับ มันจะให้เรา เลือกจุดหมุนนะครับ เราเลือกตรงนี้นะครับ จุดหมุนนะครับ นี่มันก็จะหมุนได้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ได้นะครับ นี่ก็ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นการใช้วิธี ใช้เครื่องมือ Move Entity นะครับผมขออัน แล้วก็คลิปนี้เป็นการ ใช้เครื่องมือ Move Entity นะครับ เราจะใช้เครื่องมือ มีทดสอบใช้ Move Entity Copy Entity Rotate Entity Scale Entity Stretch Entity นะครับ งั้นผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ